ตัวนี้นะคะจะเป็นกรอบนะคะ กรอบช่องแอร์นะคะ กรอบช่องลมแอร์ของ Big M นะคะ Nissan Big M ตัวกลางนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแก่ๆนิดนึงค่ะ นะคะอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีรูยึดนะคะ ต่างๆ เดี๋ยวเรามาวัดให้นะคะคร่าวๆ65ความยาวนะคะ 26.5 เซนนะคะ แล้วก็ ความกว้างนะคะ 7 เซนค่ะ ประมาณนี้นะคะ